สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุทิน อายุหกสิบสี่ปี มีอาชีพขายอาหารตามสั่ง ทั้งผัดทั้งเดินส่งลูกค้าและไปตลาด มีคืนหนึ่งผมปวดหัวเข่า ไม่ไหวมันปวดลงสันหลังด้วย อันนี้จึงว่า ผมก็ไปหาหมอหมอบอกหัวเข่าเสื่อม ก็ให้ยามาก็มันก็ ไม่หายก็ มีลูกค้าคนหนึ่งเขาแนะนำให้กินลงกินดีบูนดี ดีบูน ว่าเขาเขาดีจริงๆผมว่าลองกิน ได้ประมาณสองอาทิตย์ ก็ค่อยชั่วก็เดินไปตลาดได้อะไรได้ นี่กินประมาณเดือนกว่าแล้ว ก็ยา ก็ค่อยชั่วทุกวันเนี่ยเดินป๋อเลย ไปตลาดเช้าตลาดเย็นไปซื้อกับกับข้าวมาขาย ดีบูนเนี่ย ของเขาเนี่ย ดีจริงๆยอมรับเลยครับ ผมทุกวันเนี่ยผมว่ากินอยู่ ที่ค่อยชั่วและหายปวดแน่นอน ลองกินครับดีบูนเขาเขาดีจริงๆ
สวัสดีค่ะ
มี
ดิฉันชื่อนางสิริพรอินจันทร์ เมื่อก่อนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ทำงานตัดแต่งเกี่ยวกับต้นไม้ของสำนักงานสวน อยู่ที่เขตค่ะ รับราชการมาก็ยี่สิบเจ็ดปี อยากจะทำให้อยู่ครบเอ่อการทำงานครบหกสิบปีบริบูรณ์ การทำงานก็อยู่ไม่ไม่ได้ เพราะว่า มีมีอาการปวดชา ชายันแบบมันล้าวมันล้าวลงหลังเลยอ่ะหลังจนแบบมาถึงหัวเข่า ก็ไปตะเวนรักษาที่ไหนที่ไหนก็หมดเงินไปเยอะนะมันมันไม่หายอ่ะอาการอย่างเงี้ยมันไม่หายสักทีก็หมดเงินไปเยอะ จนเขาว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ลูกก็เลยบอกให้แม่หยุดพัก ออกมาพักผ่อน ก็เลยมาเจอเพื่อนเพื่อนบ้านเนี่ยแนะนำว่าให้ลองทาน ผลิตภัณฑ์ ดีบูน ของเขา พอดิฉันลองกินไปได้ประมาณสัก สองอาทิตย์เอง รู้สึกอาการที่มันชาหรืออะไรเงี้ย มันชาแล้วแบบมัน มันดีขึ้นนะมันดีขึ้นเป็นลำดับจากเรานอนแล้วเราเหยียดขาไม่ได้มันก็เหยียดขาได้คือเหยียดขาได้สุดแล้วก็มันไม่มีการมาตุ๊บตุ๊บปั๊บปั๊บที่หัวเข่าคือหลังที่ชามันก็หาย หายแล้วแบบ อยากจะแนะนำคนเพื่อนเพื่อนที่เป็นเป็นเหมือนดิฉันเนี่ยอาการเหมือนดิฉันเนี่ย ให้มาลองทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเขา ของเขารับรองว่าดีเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยงามตานะคะ วันนี้งามตามาส่งสินค้าผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ ที่เคอรี่นะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงไขข้อกระดูกค่ะ อาการปวดข้อปวดเข่าหรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ปวดร้าวลงขาชานะคะ ปวดสะโพกหนีบเส้นประสาทค่ะ ผู้ทานได้ผลใช้ดีบอกต่อค่ะ หากท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพปวดข้อปวดเข่าเกี่ยวกับกระดูกนะคะ ติดต่อตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ แปด สี่ เจ็ด สาม แปด ค่ะ รหัส เอส เอ็ม ห้าหกเจ็ดห้า ค่ะ สั่งซื้อกับพลอยงามตาได้ของแท้แน่นอนค่ะ ขอย้ำนะคะ โทร ศูนย์ หก สาม แปด สี่ แปด สี่ เจ็ด สาม แปด ค่ะ
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อมดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายนอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นจากการสำรวจในประเทศไทยประชากรจำนวนถึงสิบล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุนโดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิงประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบางโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโรคข้ออักเสบโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อมโรคกระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนิ้วล็อกอาการปวดเมื่อยตามข้อผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูงนักกีฬาอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอคือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันเพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัยดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา